ดวงชะตา สิบสอง ราศีในเดือนกรกฎาคมนี้ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะมาตรวจเช็คดวงชะตาค่ะในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ โดยเพจมูเตลูนะคะเขาได้ทำนายทายดวงนะคะทั้ง สิบสอง ราศีไว้ดังนี้ค่ะ ราศีแรกนะคะก็คือราศีเมษหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมค่ะ ชาวราศีเมษนะคะจะเป็นราศีที่ได้เริ่มต้นงานใหม่ เป็นก้าวแรกของงาน เป็นก้าวแรกของกิจการต่างๆนะคะ จะโชคดีในเรื่องหน้าที่การงานค่ะ จะได้พบเจอกับเพื่อนใหม่กัลยาณมิตรใหม่ๆนะคะ เป็นในรูปแบบการลงทุนทำสิ่งใหม่ๆด้วยค่ะ ราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายน ชาวราศีพฤษภนะคะจะมีโอกาสดีค่ะ จะได้เริ่มต้นได้ลงมือทำในสิ่งที่ชอบสิ่งที่ได้เคยคิดไว้นะคะ ว่าอยากจะทำเป็นในส่วนของการได้ทำตามความฝันค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีเวลาพักผ่อนมากขึ้นนะคะ หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยนะคะกับงานมาอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียวค่ะ ราศีเมถุนหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ชาวราศีเมถุนนะคะ ทุกอย่างยังเป็นไปในรูปแบบนะคะ เรื่อยๆ ชิลๆ ช้าๆ สบายๆ ค่ะ สิ่งที่คิดไว้นะคะ อาจจะต้องชะลอหรือว่าพักไปก่อนนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จในทุกเรื่อง คงจะต้องใช้ระยะเวลาในการที่ลูกค้าอาจจะตัดสินใจหรือว่าระยะเวลาในการที่เราจะวางแผนปรับเปลี่ยนหรือว่าเพิ่มกลยุทธ์ลงไปค่ะ ราศีกรกฎหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคม ชาวราศีกรกฎทุกอย่างนะคะ เริ่มมีความก้าวหน้า เริ่มเห็นผลนะคะต่างๆในทิศทางที่ดีขึ้น ได้รับการสนับสนุนนะคะ มีเพื่อนฝูง มีบริวารลูกน้องที่ดีเข้ามาช่วยเหลือนะคะ อยู่รอบๆตัวเรานะคะ แล้วก็จะได้บุคคลที่มีความสามารถ บุคคลที่เก่งนะคะ มาอยู่ข้างๆตัวนะคะ แถมเรายังจะได้เรียนรู้นะคะ สิ่งดีๆจากเขาอีกด้วย เพราะเขาเข้ามาช่วยแล้วก็เข้ามาผลักดันในเรื่องของการงานเรื่องอาชีพของเรานั่นเองค่ะ ราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายน ชาวราศีสิงห์นะคะ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขแล้วก็ความราบรื่น ความสบายใจค่ะ ผลลัพธ์นะคะ ดีเกินที่เราได้ตั้งเป้า เกินที่เราได้คาดหวังไว้นะคะ ชีวิตเนี่ยเริ่มมีความลงตัวมากขึ้นค่ะ ราศีกันหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม ชาวราศีกันนะคะ สิ่งที่ตั้งใจทุ่มเทนะคะ ลงทุนลงแรงลงกายนะคะ ทำมานานเนี่ยเริ่มเห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้น ความดีที่เคยทำนะคะ ก็จะส่งผลให้กับคุณค่ะ มีโชคชะตา มีดวงชะตาไปในทิศทางที่ดีขึ้น มิตรภาพเก่าๆต่างๆก็จะวนกลับมาพบกันถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ เป็นโอกาสที่ดี เป็นช่วงที่ดีนั่นเองค่ะ ราศีตุลหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ชาวราศีตุลค่ะ จะได้พบเจอกับบริวาร ลูกน้องที่ดีนะคะ เป็นมิตรภาพที่ดีในช่วงเวลาแห่งความสุขนี้นะคะ คนที่แอบรักแอบชอบคนอื่นอยู่นะคะ ก็จะเป็นโอกาสดีในเรื่องนี้รวมไปถึงคุณก็จะมีผู้ที่เข้ามานะคะ เอ็นดู คอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์นะคะ จากผู้ที่มีอายุมากกว่าค่ะ ราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม ชาวราศีพิจิกมีความรับผิดชอบนะคะ ถาโถมเข้ามาในช่วงเวลานี้พร้อมๆกันในหลายๆด้าน หลายๆเรื่องนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ จะเข้ามาในชีวิต คุณจะต้องใช้ความอดทน ความสามารถ สติทุกสิ่งอย่างนะคะ ในการที่จะต่อสู้เพื่อฝ่าฟันนะคะ ครั้งนี้สิ่งที่เข้ามาในครั้งนี้ให้ได้ค่ะ ราศีธนูหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบห้า มกราคม ชาวราศีธนูนะคะ จะต้องใช้ความอดทนกับสิ่งที่เป็นอยู่ ยังคงแบกเบานะคะ ภาระให้ใครไม่ได้นะคะ จะต้องดิ้นรนแก้ไขปัญหาของตัวเองที่มีอยู่ตรงหน้าให้สำเร็จลุล่วงนะคะ ถือว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะเหนื่อยหน่อย เพราะบางทีเวลาที่เรามีปัญหาคนรอบข้างก็มีปัญหาเนี่ยเราก็จะเกรงใจในการที่จะเข้าไปปรึกษาหรือนำปัญหาของเราไปเป็นปัญหาของเขาอีกนะคะ ตรงนี้คุณจะต้องฝ่าฟันไปให้ได้ค่ะ อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ก็จะผ่านไปได้ค่ะ ราศีมังกรหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกรนะคะ จะได้เดินทางไกลไปในสถานที่ใหม่ๆ ได้พบเจอกับผู้คนแปลกหน้า ผู้คนใหม่ๆนะคะ จะเจอทั้งคนที่หวังดีกับเรา และคนที่เข้ามาหวังกอบโกยผลประโยชน์ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวรับมือให้ดีพิจารณาวิเคราะห์ทุกสิ่งอย่างของบุคคลนั้นๆด้วยสติของคุณค่ะ ราศีกุมหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคม ชาวราศีกุมนะคะจะมีโชคดีในเรื่องของเงินทองเข้ามานะคะ เรียกได้ว่ามีเข้ามาแบบไม่ขาดมือค่ะ จะทำอะไรก็เฮง จะทำอะไรก็ปังนะคะ จะลงทุนต่อยอด จะเริ่มธุรกิจใหม่หรือขยายธุรกิจเดิมก็ดีไปหมดค่ะ ความสำเร็จนะคะจะมีเข้ามาแบบชนิดที่ว่าก้าวกระโดดค่ะ ราศีมีนหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายน ชาวราศีมีนนะคะ ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยยังจะต้องใช้ความอดทนนะคะ อาจจะได้รับข่าวดีนะคะ จากทางไกลบุคคลที่อยู่ในที่ทางไกลนะคะ อาจจะต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ หรือว่าจะได้รับเอกสารสำคัญ มาจากระยะทางที่ไกลๆนะคะ จะได้รับข่าวดีในเรื่องของธุรกรรมทางการเงินค่ะ